สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Som A 2 M นะครับ คลิปนี้เรามาชมวิธีการทำที่เสียบสายยางนะครับ เวลาเราใช้ก็จะหล่นทำให้น้ำเลอะเทอะนะครับ หรือว่าเราบางทีเราก็ต้องใช้เป็นเชือกผูกนะครับ ไม่สะดวกนะครับ วันนี้เราจะมาทำให้การใช้ได้สะดวกนะครับ ด้วยการ diy จากขวดพลาสติกเปล่านะครับ เรามาชมวิธีการทำกันเลยครับ นี่เป็นขวดสบู่นะครับ ขวดสบู่เหลวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขวดผลิตภัณฑ์กระชายนะครับ ที่เราทานหมดแล้วนะครับ เราก็ใช้ขวดเปล่ามา diy ให้ใช้ประโยชน์นะครับ เราไม่ทิ้งนะครับ เรามาใช้ประโยชน์กันครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเราจะมาทำนะครับ วาดจะวาดก่อนก็ได้นะครับ วาดเป็นรูปอะไร เราตัดให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับ แล้วแต่ใครจะออกแบบเลยครับ เดี๋ยวจะไปเข้ากับปากถังนะครับ อันนี้จะเป็นตัวชั่วคราวที่เราเหน็บแล้วก็ถอดออกได้นะครับ จะเป็นกระมังซักผ้าหรือว่ากระป๋องพลาสติกก็ได้เหมือนกันนะครับ วาดเป็นรูปแล้วก็ตัดแบบนี้ให้มันได้สองสองข้างแบบนี้นะครับนี่ครับสองข้างเหมือนกันนะครับ ส่วนขวดอันนี้ก็ตัด เดี๋ยวเราจะตัดนี่ครับ ตัดให้ได้แบบนี้นะครับนี่ครับเนี่ยตัดให้ได้ลักษณะแบบนี้ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปทาบกับปากถังน้ำนะครับ เราใช้เป็นตะปูควงนะครับ ไขควงแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ไขควงไขเลยก็ได้นะครับ มันเป็นพลาสติกไม่ไม่แข็งมากครับ หรือว่าจะใช้ตะปูตอกนำนิดหนึ่งก็ได้ แล้วก็ก็สี่แฉกใช้สี่แฉกไขนะครับ ไปช่วยในการให้การใช้ชีวิตประจำวันของเราให้ง่ายง่ายขึ้นนะครับ ไม่ให้สายยางร่วงหล่นนะครับ กับถังน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยครับ ไม่ยากครับนี่ครับ เดี๋ยวเราเราจะให้ดูตัวนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้ใช้กับกระมังซักผ้านะครับกระมังซักผ้าแบบนี้นะครับ ตัวตัวนี้ก็จะเข้าไปล็อกล็อกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเราใช้เราก็จะง้างแบบนี้เนี่ยครับง้างแบบนี้แล้วก็เข้าไปแบบนี้ครับ ไปชมการติดติดตั้งกับถังน้ำนะครับ ใช้ได้จริงนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ชมกันสองอย่างเลยครับ อย่างแบบนี้จะเป็นแบบติดตั้งถาวรนะครับ ใช้ไขควงไขติดยึดติดเลยครับ ก็จะเป็นขวดก็สามารถเลือกขวดได้นะครับ ท่านมีขวดแบบไหนก็เลือกออกมาเลยครับ มีฝาทิ้งนะครับ มาใช้ประโยชน์ได้สองทางเลยครับ ทางที่หนึ่งก็ป้องกันสายยางร่วงหล่นจากถังน้ำนะครับ น้ำไม่หกเลอะเทอะแล้วก็ประโยชน์ส่วนที่สองก็คือเราไม่ทิ้งขวดเปล่านะครับนำกลับมา diy ใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ
ตั้งดึงได้
นี่ส่วนตัวนะตัวนี้ก็จะเป็นยึดติดถาวรเลยส่วนตัวที่ถอดได้ตัวนี้ก็จะเป็น
เราก็จะได้ที่
ติดสายยางหรือว่าติดกระมังซักผ้าได้ครับ
เราก็จะตัด
นี่ครับก็ การใช้ชีวิตประจำวันก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ จะเป็นต่อสายยางไป รดน้ำต้นไม้รดดอกไม้ หรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆ ลากถังไปก็ ต่อสายยาง เสียบ สายยางก็จะไม่ร่วงหล่นนะครับ เป็นประโยชน์ จากขวดพลาสติกเปล่านี่ครับ ดอกไม้สวยๆ ก็ขอขอบพระคุณจากร้านดอกไม้หมวยดอกไม้สดด้วยครับ ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำนี่ครับ ก็จะเป็น ประโยชน์ จากขวดพลาสติกนะครับนี่ครับ สะดวกสบายเลยครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้แล้วชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ